เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะ หลังจากคลอดลูกชายนะครับ น้องไซอันบลูสกายดูวานะครับ ตอนนี้ก็คือ หก เดือนแล้วคุณผู้ชม แต่อยากจะบอกว่าหุ่นของเธอนะ กลับมาผอมเพรียวบอกเลยบอกว่าแบบสับครับคุณผู้ชมอาเจอสาวปุ้มปุ้ยนะก็เลยไปถามประเด็นนี้กันสักหน่อยแต่เห็นแววว่าอยากมีลูกเพิ่มด้วยนะอาจจะเป็นยังไงครับห้ามพลาดครับไปฟังเลยครับ
เออ
เวลาประมาณสามเดือนแบบสับแบบไวเลย ต้องรีบเลย เพราะว่าลูกก็ต้องเลี้ยงผัวก็ต้องเลี้ยงสองอาทิตย์ก็ ได้เลย ก็เลยก็เลย
จริงๆมันคืนร่างยากมาจากการ
จริงจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าหลังคลอดเสร็จต้องเว้นหนึ่งเดือนเราก็เบรกเขาไว้ที่โรงพยาบาลก็สองอาทิตย์ก็ได้เลย มันยากมากมันต้องมีวินัยแล้วมันก็ต้องแบบทำหุ่นให้มันกลับมาเร็วที่สุดเพราะเราก็ต้องทำงานเลี้ยงลูกมันก็ต้องใช้เงินจริงปะคะเราให้นมแค่สองเดือนแรกให้น้องเหมือนได้รับวัคซีนได้อะไรอย่างนี้จากนมแม่แล้วเราก็ให้นมผสมหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนดีขึ้น
ทำไมอ่ะ
จริงๆ หนูเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีเมตตา ไม่ว่าใครจะเออเมื่อก่อนเราก็จะแคร์สังคมแคร์อะไรอย่างนี้เนาะ แต่พอมีลูกเราเหมือนมีโฟกัส พอเรามีโฟกัสเราก็ ดูแลแค่ความสุขในครอบครัวเราก็ไม่ได้โฟกัสข้างนอกเยอะ ฉลาดร่าเริงหัวเราะ ไม่ย่อท้อนักสู้ เราพักก่อนเพราะว่าเราผ่าคลอดต้องพักทั้งหมดปีครึ่งถึงจะถึงจะท้องได้ใหม่คิดว่าน่าจะเอาอีกสักคนสองคน นอกจากชอบมีลูกเราชอบมีเซ็กด้วยไงเราก็เราก็เลยได้อีก <laughs> เออ
จริงๆเราเขินไหมเวลาเราไปออกรายการพูดยูทูบเนี้ยแล้วเราก็แบบว่า
ไม่มันเป็นเรื่องธรรมชาติเขาไม่เขินค่ะเขาชอบแบบนี้อยู่แล้ว My type ตามเราก็จะชอบชอบที่แบบใช่เพราะว่าเขามันก็เหมือนพูดกันบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบเราแซบเราก็พาเขาแซบ
เข้าใจ